ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ คน
คนควายใหญ
ควายใหญ่
่มื้อนี้นะคะเฮากลับมาหาเลาะเยี่ยมชมคอกคุณภาพให้เบิ่งคือเก่านะคะ
อ่ะ
เป็นคอกที่ใดคะนี่
คอกนี่ก็หลายๆคนก็คือที่เห็นบรรยากาศแล้วครับคอกอยู่ในตัวตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นข้อกของพี่เอก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นะครับพี่เอกินเตี๋ยวกันนะครับ ซึ่งควายพี่เอเนี่ยครับพูดถึงเรื่องแม่พันธุ์นี่ก็โอ้ว่าธรรมดานะครับว่าเป็นสองร้องไผ่แหละครับ ในเมืองอุดรนะครับ ซึ่งแม่พันธุ์ใหญ่แล้วก็สายพันธุ์ดีๆแล้วก็ควายแชมป์หลายๆตัวก็ออกจากคอกพี่เอหลายครับ แล้วก็มื้อนี้พี่เอกก็มีข้อคิดดีๆนะครับในการเลี้ยงควายของมือใหม่นะครับแนะนำวิธีการต่างๆแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งพ่อพันธุ์ดาวรุ่งตัวใหม่ของพี่เอครับเป็นลูกเบื้องพะล้านสายเผือกนะครับไปเบิ่งว่าสิใหญ่สิงามส่ำใดก่อนที่ไปก็ลืมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆครับ
ค่ะซอยติดตามด้วยนะคะ ไปเลยค่ะตาม
พี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มา
บุตร
พ่อพี่เอกินเดียวกันเนอะบ่ต้องแนะนำหลายดอก
ครับผม
เพราะว่าโอ้เฮ็ดหลายคลิปแล้วนะครับ <laughs> เรา FC
เรื่องกันแล้ว
ดึงกันแล้วจอบถ้าไปชิมาดีมากดิพี่ บอกทางมาเพิ่นเนี่ย
อ่าถ้าสิมานี่ก็เอาเบอร์โทรก่อนเนาะ
ครับผม
ศูนย์เก้าสามห้าสี่หนึ่งหกเก้าห้าสี่หรือว่ามาถนนมิตรภาพครับเส้นอุดรขอนแก่นออกจากตัวเมืองอุดรสิบห้ากิโลอ่ามาร้านกินเตี๋ยวกันก่อนก็ได้ครับ กินข้าวกินน้ำถามทางอยู่นั่นก็ครับสีตรงข้ามป้ายพิพิธพิพิธภัณฑ์ค่ายรามสูรครับอยู่ฝั่งขาเข้าอุดรนะครับ เด้อหาบ่ยากร้านกินเตี๋ยวกันปักบุตรเขาก็ได้ครับสิง่ายกว่าครับผม
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วถ้ามาบ่ถึงเดี๋ยวลูกน้องอยู่ร้านกับพามาเองเนาะ
แมนครับไม่ต้องห่วงครับ
ต้องห่วงนะครับ
คุณ หูงานดีก็ยังลูกน้อง
ตอนแรกอะโอ้ยสิหาพี่เอสิมีคอนเทนต์หยังแต่ผมพูดแล้วคอนเทนต์หยัง เพราะว่าพี่เอเนี่ย จะเล็งรวมแมวพันธุ์ของแต่ละสายไว้นะครับมื้อนี้เขาสิมาชี้แจงแต่ละสายแล้วว่า
ครับผม ครับ
สายสายใดโดยเฉพาะมีแต่ดาวเหนือเนาะพี่เอมี
นี่สายดาวเหนือครับ
ดาวเหนือมีตัวหนึ่ง
ครับซูโม่
ใบยกซูโม่
ครับไปยกซูโม่แล้วก็สายเจ้าแฝด
อ่า สาย แปดท้อง
กำนันโต๊ดครับแฝดทองครับ
อืม
แล้วก็จะมีเอ่อมีใบยกแล้วแล้วก็จะมีข้วยเราทางวิจิตรข้วยเราอีอ่าทางอุทัยครับข้วยข้วยต้นข้วยเราเลย
น่าลูก ลูกกล้วยต้องบัวพร้อมเนาะโอ้มีหลาย
ครับ แล้วก็มีปลากล้วยครับมีมีครับ
ครับ อืม แล้วก็
ก็สายพัฒนาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นต้นแบบ
อ่า
เกษตรกรเขาเรียนรู้พร้อมครับครับ
แล้วตอนนี้นี่รู้สึกว่าท้องเกือบหมดแล้วพี่เนาะตอนนี้เนาะ
ครับทองไปหลายแม่ที่มีทองบ้างอยู่หนึ่งสองแม่ครับ
อืม
ตัวนี้รอตรวจทองครับวันที่สิบสามสิบสามครบรอบแต่ที่รอบผ่านรอบ
แล้วแมวพันธุ์ที่พี่เออยู่นี่คัดจังไดเอาความสูงสูงประมาณไหนพี่เอเอาของคอกนี่
ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยเพิ่นก็สิหาร้อยหาสิบบวกเนาะตอนนี้แม่กกแม่เท่าก็ร้อยสี่สิบกว่าแต่โดยส่วนตัวผมนี่มักควาย
เป็นแม่รักอะ อืม อืม
อ่าล่ำหนาล่ำตัวเงาแต่ส่วนที่มันเสียเปรียบคือความสูงเขามาพัฒนาเอาเพราะว่ามันเป็นสายเนื้อ มาควายที่ลำตัวเงาหนาล่ำโครงสร้างดีคล้ายๆบิ๊กเบิร์ดเนี่ย
เอา
แต่บิ๊กเบิร์ดในความสูงแล้วอ่า
เออ อาสันออกตัวออกมาก่อนมูลรถเสด็จพี่มามาโชว์นะแม่ที่สายแดงนี่
เอาเอามามา ตัวนี้แม่ขวัญ
แม่ขวัญ
แม่ขวัญเป็น แม่ของแม่ขวัญทองอันนี้เป็นเป็น แม่ของเจ้าขวัญเพชรครับ
อ่าเดี๋ยวแล้วผมอยากให้พูบอกเดี๋ยวแล้วแม่ของขวัญเพชร
แม่ขวัญเพชรเป็นย่าของเม็ดเงิน เป็นยาทวดของนางพญาเมื่อนี้อาชีมอมแนมเนี่ย
สายอีสานร้อย
สายอีสานลอยครับ เบิ้งกีบเบิ้งแกงเบิ้งขาเอาไม่เอาลูก
แต่ว่าแต่ว่าพี่เอนี่เป็นคนเลี้ยงควายนะครับนี่ว่าไม่เจ้าของคอกเลยคุณละครับเจ้าของคอกเบื้องข้างหลังนะครับ
ลักษณะลำตัวเขา ครับ อยู่ข้างหลังครับ
อ่าเจ้าของคอกอยู่ข้างหลังนะครับเบื้องเบื้องอ่าเบื้องกล้องเลยสวัสดีสวัสดีครับนี่ของจริงเจ้าของคอกครับนี่
ค่ะ
อันนี้เด็กเลี้ยงควาย
ให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
ตัวนี้ท้องบิ๊กเบิร์ดเขาเก้าเดือนแล้ว
สูงแรงเลยตัวนี้
ตัวนี้นี่เฉพาะสี่ร้อยสี่สี่สิบสองสี่สามนี่บ่บ่ได้สูงหรอก แต่ว่า
เอาเดี๋ยว
อ่างใหญ่แค่ใหญ่ตีนกอดีครับ
เดี๋ยว
เอาลองเก่งวัดเลยครับร้อยสี่สิบบวกละ
วัด วันจะสี่สิบบวกนี่ไม่ได้เกือบห้าสิบแล้วดิ พี่ห้าสิบอ่ะ
ครับร้อยสี่สิบบวก
เอาสี่สิบตอนนี้กับประมาณร้อยสี่สิบแปดครับนะ
ครับ
เบิ้งดิครับดิบางคนกะเห็นหลายคนพากันวัดควายซี่ครับดิ
ต้องต้องต้องตั้งฉากกับพื้นครับครับ
แล้วตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากแล้วเบิ้งในระดับสายตาครับ
ครับ
เบิ้งสิกับว่าร้อยสี่สิบแปดนะครับตัวนี้
อ่าวัดคร่าวๆครับคร่าวๆตัวนี้นี่พื้นดินให้มันเป็นพื้นแข็งเสมอครับ
อืม
มันมันจังสิดูง่ายบางที่เขาไปพื้นนิ่มเนี่ย เวลาควายยืนจีกลงไปจมในในดินก็มีเส้นหนึ่งก็มีเองสิครับ
แมน
ถ้าเฮาสิวัดเนี่ยวัดในพื้นที่ที่มันเรียบ
ก็จะบอกมือไว้นะพี่เนาะถามว่าวัดวัดควายเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่มันก็คือคนเนี่ยมันยืนสี่ขา
แข็ง ครับมือใหม่ แมน ตอนนี้อาจจะเตี้ยลงเด้เพราะว่าท้องใหญ่มันโยลง
เออ อืม
แต่ว่าตอนคลอดตอนหยังนะมันสิมีบวกลบกันอยู่ครับ
นี่นะครับเด้อตั้งฉากนะบางคนกันเอียง
ครับ ครับ
นะครับ มันก็จะร้อยหาสิบเบิดปีแล้วควายเอียงสิ
ครับตั้งฉากแล้วเราก็ดึงดึงออกมาจังซี่ครับ เพราะว่าถือว่าเป็นวิทยาทานเนาะบางเทื่อ
มือใหม่เนาะ
ซื้อควายมุ่ง
เออ
มุ่งหวังต่อเรื่องความสูง แต่ว่าฝากขอคิดนะว่าสูงก็ให้มัน balance เอาว่าควายเอียงกระสร้างที่โตน้อยโตใหญ่เนี่ย หาข้อบกพร่องให้มันมีหน่อยที่สุดครับ ถึงสิโตน้อยถ้ามันสมส่วน มันทรงลูกดีน้ำนมดี มันก็มีสิทธิ์ให้ลูก สูงใหญ่ยาวได้คือกัน
แมน
แต่ถ้าแหงใหญ่สมบูรณ์โดยรวมดีก็แหงยิ่งใหญ่ยิ่งดีไปอีกครับ
ตัวนี้ท่องเท่าไหร่ครับพี่ท่องบิ๊กเบิร์ดบ่
ท้องบิ๊กเบิร์ดครับท้องบิ๊กเบิร์ดอันนี้
แม่ขวัญทองเนาะเป็นแม่ของขวัญเพชร
ท้องได้เก้าเดือนแล้ว อันนี้แม่ แม่ขวัญแม่ขวัญเพชรย่าเม็ดเงิน
อ
เป็นยาทวดืนางพญาครับช่วยเราอีสานแท้ๆเขาเลย
ม อ๋อมันก็ ทรงทรงเขาคือนางพญาเนาะ
ครับคล้ายๆกันทวดเด้
จ้า
เป็นยาทวด มึงจะแอบอยู่นู่น
ยากหมดแล้วก็เป็นพ่อเป็นเมเป็นเงินเนาะ
ไม่ได้ ครับอ่ะเดินมาลูกมา นี่ผสมเอ่อเพชรอุดรแล้วได้ออกมาเป็นขวัญเพชรขวัญเพชรผสมกับอ่าของเสียต้อมเหรอเนาะ
ขวัญเพชรผสมแม่ดาว
ดาวอุดรได้เป็นเม็ดเงิน
ดาวอุดร
เม็ดเงินผสมแม่ของแม่เพชรเชียงคำเนาะได้เป็นนางพญา
ใหญ่คักนางพญาครับโอ้แม่ดีวันสิเปียแม่เด้อเดี๋ยววันเกือบร้อยห้าสิบอยู่ครับ
ครับ ครับ
อ่ะเบิ่งผลงานเขาบ่ได้พี่เนาะบัดนี้เบิ่งผลงานแน่
ผลงานเขาครับ ผลงานแม่นี่นี่ ตัวที่มาอยู่คอกน้ำก้อนแรกก็คือแม่ขวัญทอง
อืมอันนี้เป็นลูกแรก
นี่จากขวัญทองจะเป็นขวัญมงคลขายไปให้พี่สุดาสุดารีสอร์ทออกทางบ้านหาดพ้นทองนะ
อ่าอ่าผมเห็นอยู่ขวัญลูกคดตัวเลยตัวผู้เป็นเด็กวุฒิเลยเนี่ย
เอ้ย ครับ ครับ วันนั้นไปติดตามพี่เราเลย อันนี้กระท่องบิ๊กเบิร์ดมาลูกมา มา ออกมาหน่อยค่ะ
อ๋อ ขวัญมงคลของเด่นหน้าเด่นหมดไหม
แมนเบนแมนแมนพี่
อืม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 
มีแต่ตัวสมบูรณ์สมบูรณ์เนาะค่ะพี่เอ
ครับ
ตัวนี้เป็นท่อครับกันดิดูนี่ท่อไงแล้ว
ผสมท้องมือเดียวกันครับ ผสมมือเดียวกัน เป็นตำนานแม่ลูกมีสามีตัวเดียวกัน
โอ้
นี่แหละ
โลก
ที่เคยเห็น
โลกสองใบ โอ้แม่ดีมันเกิดจากแม่ร้อยที่สิบแปดที่สิบเก้าครับ ตัวนี้
นี่ขนาดสี่ร้อยห้าสิบแล้วล่ะเบื้องแล้ว
จากเบียร์พี่ เป๊ะอ่ะนะครับห้าสิบแล้วครับที่สิบเก้าผู้พูแล้ว
ครับ
เกือบห้าสิบแล้วครับ
อันนี้กล้วยทองแรกเพราะฉะนั้นทองสามนี่บ่ต้องห่วง
อืม จากปีแล้วตัวนี้
ตัวนี้นี่สี่ปี ผสมตอนได้สามปี
ปี อืม
อันนี้นี่
ดีกรียังได้ให้ตัวนี้
วันสิบสี่พฤษภาวันอนุรักษ์ควายไทยเนาะตัวนี้เกิดวันที่สิบห้าพฤษภา
เบิ้งเบิ้งท้าย
ของบิ๊กเบิร์ดเหมือนกัน
พ่อตัวไหนตัวนี้พี่
ตัวนี้เป็นลูกของซูโม่
อ๋อ นี่ลูกซูโม่นะ
ครับซูโม่ตัวนั้นก็เป็นร้านดาวเหนือ
อื
อันนี้เป็นลูกซูโม่
ม นี่แหละ
ซูโม่ก็ไปอยู่สระบุรีแล้ว
เอกลักษณ์ของซูโม่เลยนะครับ ตาโปโปนี่แหละครับ
แอน ครับหน้าตาไอ้เพชรอุดรเนี่ยละตาโปโปปากใหญ่ๆ
อืม ตาโปปากใจ
หูนี่บ่ได้ฟ้อนล่ำหรอกครับ อันนี้เป็นแดนเซอร์
เอาเขาว่าดีเพชรเหนือต้องหูฟันแล้วนี่
หูฟ้อนล่ำอันนี้เป็นแดนเซอร์แล้วครับเวอร์ชันใหม่สามอ่อง
มัน มันมันมันจะเป็นหรอครับเนาะที่ว่าสายเพชรต้องหูฟันแล้ว
ขอให้โครงสร้างมาดีครับโครงสร้างอันนั้นก็เป็นอัตลักษณ์ที่เพิ่นเบิ่งเนาะว่าสายของเพิ่นมาแบบไหนเนาะ
เบิ้ง
ตามตำราผู้เฒ่าผู้เจ้าของครับ
นี่ละเบิ้งหน้าตาเพชรอุดรเบิ้งตัวนี้ละสายเพชรอุดรเออ
เบิ่งหน้าตาเบิ่งหุ่นหางเบิ่งแข้งขา สายเพชรอุดรที่เห็นนี่ที่มีวงเขาจ้อมกับวงเขาเปิด แต่ว่าอ่างเนี่ยทั้งสองลักษณะอ่างใหญ่ทุกตัว
ใหญ่พอยาวพอ
ใหญ่เง่า
สายเพชรอุดรต้องยาวนะเพชรอุดรสั่นเนี่ยไม่ค่อยเห็น
ลึก แล้ววันนี้ รุ่นใหม่ๆนี่มีแต่ร้อยห้าสิบบวกเป็นตะเบิงในสายเพชรอุดรร้อยห้าสิบบวกนี่
ครับ เอาอยู่ความมีลูกเพชรดำตัวหนึงอยู่
ลูกนะ
ยาวครับตัว
มาลูกมามาเดี๋ยวรุ่นแล้วแม่ลูกเพิ่นสิออกมาเป็นจังไหนคู่กัน แต่ว่าเป็นพ่อถ้าได้ตัวผู้ก็ถือว่าเป็นตัวผู้ที่นามา
กะ พัฒนาต่อ
พัฒนาต่อครับ พัฒนาต่อคือจริงๆ ทั้งหมดเนี่ย จะผสมบิ๊กเบิร์ดเป็นหยังก็ถามว่าคือบ่ผสมตัวอื่นแน่
อืม มันจะได้ลูกมันบ่
พ่อไปเช็คประวัติควายเราของทางคุณแล้วเนี่ยบ่ว่าสิบ้านเฮาบ้านเพิ่นเขาสิใส่พ่อคุ้มฝูงตัวเดียว เพราะฉะนั้นแต่ละปีลูกที่ออกมาเป็นชุดเนี่ย อ่าหนึ่งแสดงผลงานของพ่อว่าให้ลูกมีความสม่ำเสมอบ่ของแม่แต่ละไส้แต่ของเฮาอะสายเลือดที่ไปที่มามันแตกไส้แต่เฮาสิลองเอาพอ ตัวนี้ที่เฮาเห็นผลงานแล้วว่า เขามีความสม่ำเสมอในการให้ลูกพอสมควรเนี่ยเอามาผสมปูพรมแล้วบ่รู้หรอกสมมุติติดแม่ได้ตัวแม่จักหกเนี่ยเขาสิคัดขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะเอาพอพันธุ์ตัวใหม่เข้าไปเป็นพอฝูงของเฮาเนี่ย เพื่อจะเฮ็ดลักษณะควายเราเจ้าของ
มันก็เป็นการทดลองอย่างหนึ่งคือ
แมน
สายเลือดบิ๊กเบิร์ดเดี๋ยวมันจะเข้ากับสายไหนเนาะ
แมน
ถ้าเข้ากับเพชรอุดรนี่ก็
อ่า
อ่าเบิ้งไม้ที่เป็นไหนเนาะพี่
ถ้ามันเข้ากับทุกสายเราออกลูกมาในทิศทางที่เดียวกันเนี่ย ถือว่าผ่านเลย
อืม
ถือว่าผ่าน อ่าต่อไป
ถ้ากับผมไปอยากก็ลองผสมบิ๊กเกมผมมาละ
อ่าบิ๊กเก่งแมน เอาบักล้านอุดร
กับลาดอุดร
อันนี้แม่ดาวเรื่อง ตัวนี้นี่สีอันนั่นแน่เพราะว่าช่วงที่เป็นปากเท้าเปื่อยอะ
โอ้
ในช่วงที่เพิ่นกำลังผสมติดพอดีมันได้เฮ็ดหยังบ่ได้
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนี่จากเดือนแล้ว
ตอนนี้นี่ผ ผสมอ่าท้องได้หกเดือนเดือนกว่าตอนนี้เป็นลูกกล้วยหนองบัว ผสมแก้วฟ้าไว้
ทรงใหญ่เนาะตัวนี้
ตัวนี้ร้อยหาสิบหาบวกนะ
เออว่าอยู่
อืมใหญ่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 พี่
มามามาเดี๋ยว
มา
น้องเมืองไทยอยากเล่นด้วย เมืองไทยตากแดด
โอ้เมืองไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงคิวหนู
เมืองไทยตากแดดเยอะไปหน่อย
เออเพิ่นเรียบเพิ่นสีถอดเพิ่นได้ยางหยอกเนี่ย
โอ้โห
ลูกไผคะลูกตัวนี้เลยบ่จ้ะ
กล้วยหนองบัว
บ่อันตัวเมืองไทยเนี่ยจ้ะ
ลูกเบิ้มพันล้าน
อ๋อเท่าใดล่ะปะปะ
ร้อยห้าสิบห้า
อืม
เขาห้าสิบหกครับ
ไว้ทองแรกพร้อม
อืม
สุดยอด
ไปเตี้ย
ตัวทองสามแมน ตัวนี้ก็
จะเอาคู่แล้วพี่เดี๋ยวนี้
มันสามแมน
เต็มเต็มๆเลยมั้ย
เป็นสาวสาวเถ่าสาวเถ่าสาวเถ่า
อืม
ตัวนี้นี่ก็นาโคกนาเขาเนี่ยคือกล้วยหนองบัวเลย คือพอมันเลย
คล้ายๆอยู่
คล้ายๆเลยนาเขาดี
แต่ว่าสูแต่ว่าบ่สูงพอๆบ่ดิ
ดูสีดูสี
ว่าแต่จะสูงก็พอได้ดิ
ถ่ายดีอิหยังดีก็คือควายตัวนี้นี่ถือว่าเขาได้มาเนี่ยเขาได้ควายโค้งสั่งด้วยความสูงเนี่ย
อืม
ถ้าเขาความโชคดีในควายลักษณะนี้มาเนี่ยเขาต่อยอดง่าย
ได้ตัวไหนก็ได้
ความความสูงมีอยู่แล้ว เอาถ้าได้ลูกตัวแม่พื้นฐานในซ้ำแม่นี่ร้อยห้าสิบห้านี่โอเคแล้ว ขนเขาล่วงตัวตอนนั้นขนล่วงหมดเลยเนี่ยท่ายดีครับ
อืม
ตัวเมียท่ายดีตัวนี้ อยากเสริมยัง อยากเสริมกระดูก เสริมกระดูก
สูงอยู่แต่ว่ากระดูกยังไม่ใหญ่
แมนเสริมความยาวเพิ่มอีก
อืม
อ่า
ใส่อะไรไปบ่นี่พี่แก้วฟ้า
แก้วฟ้า แก้วฟ้าไปตอนนั้นผสมไปเนี่ยคิดว่าสมบูรณ์บ่สมบูรณ์มาไหนสิบ่ติดดอก
อืม
ก็เลยลองผสมบ่ให้มันเสียโอกาส โอกาสดันมา
แล้วติดซะ
โอกาสดันมามาเป็นแก้วฟ้า
เออ
<laughs> เพราะตัวนี้นี่ตอนออกมานี้มีปัญหาเรื่องร่างไทยอ่าก็เลยคุยกับทางต้นสังกัด
โอ้มีตัวสกัดพ่อบ่
ต้นสังกัดชื่อตัวนี้ได้มาจากครูแมว เราก็เลยซอยค่าใช้จ่ายเราเอามาบำรุงแล้วก็ผสม
อ๋อ
เดือนหนึงกับท้องเลยท้องเลย ตอนแรกว่าจะไว้เดินสนาม
เออ
ตอนนี้คือสิว่าได้เดินแล้วล่ะนี่ลูกเป็นนางงามอยู่คอกกับพ่อเนาะลูกเนาะนี่กีบเขาครับ มันเห็นอย่างบ่ได้เพราะว่าเขาบ่อยากเฮ็ดตอนที่มันท้อง
อืม
แม่นอยู่พี่ถ้าทองแล้วว่านั่นแหล้ว
กีบเขาทายแมนให้เขาคลอดลูกคลอดหยังก่อน
เราตกแต่ง
แมนรอดแตงกีบทัวร์ลงเลย ตัวอื่นมดคอกก็เป็นเป็นอยู่สองตัวในคอก
อืมค่ะ
เพราะชุดที่ชุดแรกที่เป็นก็คือมีภูมิต้านทานหมดละ
อืม
ภูมิต้านทานหมดแล้ว
เป็นหลายรอบแล้วสินะ
เป็นสองรอบครับสองรอบสามรอบนี่ก็ได้ใบประกาศแล้ว
โอ้ โอเค
เอาดูไป
ไปโอ้แต่เพื่อนจะออกย่างก็พี่หรือว่าอยู่ด้วยความได้เดี๋ยวอ๋อแต่กับย่างกระเพกกันนะ
ออกคู่มือออกคู่มือแม่นแต่เพิ่นสิย่างหย่อนเพราะว่าอย่างเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเพิ่นเล็บเพิ่นนั่นเนี่ย
อืมทรงเจ็บเนาะจ้ะ
เพราะว่าเรียนจะถอดเนี่ย
แม่นดูไป ช่วงนี้กับผิวพรรณน่ะเฮ็ดหยังหลายฉีดยาก็บ่ได้
อืม
เดี๋ยวน้ำยาราดหน้าก็ย่านมันเอฟเฟกต์ไปแม่ฟ้ารุ่ง
นี่
ลูกเจ้าแฝดลูกเจ้าแฝดมันโพสเอาลงมาขอกินเป็นตัวนี้เอา
สายเลือด
ขาใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ลูก ครับพื้นดี
สายแฝดท้อง
ตัวนี้น้องสาวมันอยู่นั่นเลือดสกลฟาร์มก็ขอแบ่งปันเพิ่นไว้แล้ว
แม่นออกลูกเป็นลูกลูกแม่ว่ะ
ตัวเมียเอาลูกมายืนดีๆ
ใหญ่ตัวนี้
ดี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 
ปึ๊บ
ดีเฮ้ยเอาเอาให้สักหน่อย
โอ้ร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามเลยนี่
หาซองงานที่สามประมาณนี้แหละพวกลูกสามเขาท่อง
ร้อยห้าสิบสามครับ
อ่า
โบประมาณร้อยห้าสิบสามแหละ
เตี้ยก็แม่เด้เตี้ยก็แม่ไม่เอาลูกไม่เอา
บ่ธรรมดา
ตัวนี้ทองมังกรขาวหรือว่าขุนเขานะปัจจุบันครับ
ของเฮียตอบเนาะ
แมนมกราคมพามีนาเมษาท้องได้หาเดือนเขาหกเดือนหาเดือนกว่า มาคุ้งสางเขาไหมตัวนี้หนาเขาดีโค้งสางกระดูกดีท่ายดีครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องมาปรับปรุงท่ายท่ายจะหักลงเร็วนิดนึง
เป็นสไตล์เขาเนาะ
ถ้าคอกนาจะเป็น
เป็นเป็น
พวกเวอร์ชันใหม่พวกช่องเอกพวกนั่นน่ะเวอร์ชันไทยดีๆ พวก
ถ้าที่เป็นสไตล์ลูกพ่อนี่เป็นยังซี่วะ
ท้องใบ เนียน
แต่ว่าหนาเขาใหญ่หนาเขางาม แต่ว่าจะท่าจะ
นะ หน้าบ้านดีทุกตัว
หนาบ้านดีทุกตัว
หน้าบ้านดีทุกตัว
ลูกคุณแผน
ตัวนี้ก็สายพัฒนาเลยเอามาพัฒนาคอกก็เอามาเป็นแม่แม่บล็อกยืนคอก
อืม
นี่ก็หวังว่าถ้าได้ลูกมาเนี่ยเขาก็มาลุ้นว่าทิศทางรุ่นดับแรกรุ่นเป็นตัวแม่ก่อน มันสิได้ต่อยอดสิได้เห็น F3 F4 ต่อไปถ้าเป็นตัวผู้มันก็ต้องยืนพื้นไม้ก่อนรอตัวแม่เพราะว่าเขาต้องการอ่าเฮ็ดสายตัวแม่ไว้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป แต่ลูกชายเขากับเป็นตะเบิงขนาด
อืม
ลูกชายเขากับบ่ธรรมดาครับอ่าเจ้างานินเนาะมารวยเก่าเนาะเนี่ยที่อยู่กับคอกบาวหนึ่งแม่นบ่ที่อยู่ไอ้อำเภอเพ็ญน่ะ
แมนแมน ตอนนี้ไปอยู่พระเพชรบอกพี่
แมนแมนแมนสวยครับลูกเขาสวย
อืม
อ่าตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแม่พันธุ์
เป็นได้ล่ะมากหนาเขา
นำคอกครับมากหนาเขาเขานี่หนาเขาเปิดดีครับ
ตายหนาแต่ว่าหนาพอหนาคือพองามครับ
ออกอุทัยเด้สไตล์ออกอุทัย
โอ้พอมันหนางามมากเลย
เอาลูกไปมามามาเร็ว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 พ่อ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 
ลูกเจ้าขุนแผน
ไปไปมาพื้นนั่นนี่ไปลูกไปพ่อเข้าไป ไปไปไป
แต่ว่า
ชุ่มหลายช่วงนี่
ฮะแต่ว่าถ้าบอกตัวนี้นี่อ๋อเลย พี่น้องขอที่ที่กำลังจะดังตัวต่อไปพอพัน เดี๋ยวรอเปิดตัว
อืมเดี๋ยวรอชมรอชมมาลูกมาหมวยอันนี้เป็นลูกแม่ล่อล่า
เอาล่ะพี่กุศลเนาะ
ของพี่กุศลเป็นหลานดาวเหนือ
เป็นเนื้อเนื้อเนาะจ้ะ
อ่า
พอตัวไหนเลยนี่พอแล้วละพอแม่มวยนี่
พอมันเป็นลูกของบักแสงอาทิตย์มั้งที่ถามพ่อเด็ด
อืมโอ้มันสูงครับแล้วเนี่ย
เป็นสายของแสงกับสายทั้งเหนือนะแสงอาทิตย์
ก็ร้อยเลยร้อยห้าสิบห้าแล้วบ่
หาสิบกว่าพอท่านในวัดอีกอยู่
โอ้ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าแล้วครับร้อยห้าสิบห้า
อ่า ไล่ๆกันกับสาวนั่นแหละ
โอ้วันธรรมดาร้อยห้าสิบห้า
อันนี้ก็ล่อผสม เพราะว่าตรวจมดลูกอีหยังเคลียร์แล้วล่อล่อล่อผสมแล้วก็เช็คร่างไข่ความสมบูรณ์ของร่างไข่ซื่อๆ
อืม อายุหลายไปเลยตัวนี้สามมวยเนี่ยพี่
แม่หมวยนี่ลูกเขาปีที่หาแล้ว
อืม
ปีที่หาแล้ว หนังสะหนังหนาซาใหญ่นี่ข้อปลาเข็งทิ้งปลาคอว่าจะคอได้บ่นี่
โอ้ยพอได้เอารถขึ้นใหญ่ไปเลย
มาขางตัวนี้ก็ได้โครงสร้างครับ
อืม
แต่ก็ต้องมาปรับปรุงคือเก่าคือเฮาว่าล่ะ เรื่องเป็นหลัง
มัน มันก็จะไกลๆให้ดูดอนเนาะสายนี้เนาะ
แม่นไทย แมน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 ลูกตัวแรกเขาก็อยู่ออเจริญฟาร์ม
อืม
อยู่ออเจริญฟาร์มบินบรบือทรงมอบต่อให้ไปอเจริญฟาร์ม เป็นลูกบีกูไทยตัวแรกงามขนาด ตัวสองก็คือว่าอยู่ในน้ำสิบมือเหนียวรอดตัวที่สามขอทอดนี่ละ หรือว่าเอาได้แม่บอกใส่ขนาดนี้ปริมาณจังซี่เฮาเฮาก็โอเคแล้ว โอเคแล้วเอาลงไป
อืม
หางคักคัก
หางยาวครับลากพื้น
จ้า
สายเฮ็ด
เป็นจังซี่
อืม
แต่เงาหางว่าใหญ่ปานใดหางยาวหางลามหางยาว
คนหางยาวเนาะ
แม่น
อะตัวนี้มาใส่ตัวนี้
ตัวนี้นี่แม่คุณ ของพ่อ
พ่อพี่วะ
พอพรชัยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เขาขายออกไปแล้วก็ไปซื้อลูกเขามาก็เลยเอาแม่เป็นแม่เลี้ยงมาเลี้ยงไว้นี่น้ำให้เพิ่นแม่เพิ่นนี่ท้อง
อ๋อ
ผสมอ่าเก้าเจริญไว้รอตรวจท้อง
อืมอืมอืม
ลูกเป็นตัวนั้นเป็นลูกเบิ่มพันล้านมีสาเป็นแม่ไอเป็นน้องสาวน้องพามี
อืม
โอ้น้ำนมไหม
ตัวนี้นี่สุดยอดพลังน้ำนมครับนึกว่างัวนมไทยเดนมาร์กอันนั้น
แม่สายอีสานหรือสายใดตัวนี้อยู่ไทย
อีสานครับ เคยอยู่กับพ่อใหญ่เหมียน เคยอยู่กับพ่อใหญ่เหมียนมาแล้ว แล้วก็ลูกเป็นเบิ่มพันล้านได้หกเดือนตัวแม่ครับ
ลูก อือหือ
อ๋อเจ้าลูกของคุณอะไรตัวนี้ลูกของใคร
งามคัก
ลูกนี่
ของพี่ป่ะ
แม่นซื้อลูกมันมาแล้วเอาแม่มาเลี้ยงเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีเวลาคุ้ยบ่มีบ่เคยได้นอนน้ำล่ะ
เอาควายตัวนี้นี่แสดงว่าออกจากพ่อควานใช้ไปแล้ว
แล้วกัน แม่นไปไปผู้เวียงวิชัยภูมิแล้วมีน้องเขาซื้อกลับมาไว้
อืม
เขาก็เลยโทรมาว่า เห็นติดตามเฮาบัดนี้เลยว่าพี่ ผมอยากปล่อยลูกควายตัวใดเฮาก็บ่ทันฮู้ไปเบิ่งอ๋อน้องสาวแม่พามีแม่คุณนี่เองแม่คุณนมใหญ่นี่เอง
อืมอืมอืม
แล้วก็เบิ่งแล้ว <laughs> ทิศทางมันมาดีก็แม่พามีอีกแต่น้อย แม่พามีนี่เป็นน้องแม่ไส้ท้องเนี่ยแม่ไส้ท้องอยู่กับเสียเลือดน่ะสูง154เกือบ155ตัวนี้มันดีกว่าพร้อม
ทำมีใส่ไหม
ดีกว่าแม่พามีเยอะเลยพามีแม่ของเทพธิดา นี่คือแม่ของแพแม่พามีเป็นย่ายย่ายของเทพธิดาได้นี่
อ๋อตัวนี้ย้ายที่ดาบ่พี่
แม่นย่ายของเทพธิดาเลย มาเบิ่งนมเขาจำหัวไม่เท่าไปเห็นแล้วโอ้ควายมันตกน้ำเลี้ยง
คอเป็นพับเป็นพับอยู่คักขนาดเลย
แม่น
คือบอกทั้งแม่ทั้งลูกเลยคือบอกปล่อย
รออยู่ครับ เดี๋ยวรอน้องเขาตัดสินใจว่าสิแบ่งปันบ่
อืม ยืมมาเลี้ยงลูกซื่อๆบ่จ้า
แม่นครับแม่น
นี่เด้ป่ะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นแม่ มาจากพิจิตร
คือสูงสูงโคงโยงดี
ห้วยเราพิจิตรนี่ล่ะทั่วลงพร้อมกันกับแม่ดาวเรื่อง
อืม
ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าห้วยห้วยยี่สิบเดือน มาแข้งมาขาเขาเนี่ยล่ะมันเป็นกล้วยเรา
อืม
อยู่พิจิตรเช็คต้นสายปลายแล้วเป็นมันเป็นกล้วยเราเก่าของอุทัยเพราะว่ากล้วยวิจิตรสากเหล็กแถวนั้นมันมาจากอุทัยกับพิษโลกมีอยู่สองหม่อง
ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหก
ครับ
ประมาณนี้
มาแข้งมาขาเขาไหม
สี่สิบห้า
มาแข้งมาขาเขามานี่หางเด้อตัวนี้ให้ให้เบิ้งหางเบิ้งเงาหาง
เป็นไงหาง หางดอกว่ะ
หางไง
บ่
<laughs> เดี๋ยวว่าหางดอก
บ่ทันปล่อยเงินบ่ทันมีดอกอยู่
โอ้หางแม่ว่าใส่เพชรอุดรว่าแม่เพชรอุดรนะบ่ลูกพี่
มันสิติดอยู่นี่ เบิ้งอยู่นี่ เพราะว่า
เพราะว่าอย่าง
ฟังพุ่นมีมีสายเพชรอุดรในแถวพิษโลกพิจิตร
เอาเราบักแบงบักหยังไปเนี่ย
แมน
เราปุรีกับเพชรอุดรเพราะว่า
เพราะว่าคิดว่ามันสิเป็นลูกครึ่งระหว่างทางอุทัยกับอีสานเฮา
แมน
เบื้องหน้าเขามันนี่
เพราะว่าตอนนั้นพี่เด็กแล้วก็บีหลายตัวเด้ลูกเพชรอุดรบักแบงบักซูโม่บักหยังกันไปอยู่พุ่นเด้
แมนมันนี่ เบื้องแข้งขาเขาบัดนี้
ว่าลูกสายเพชรอุดรแล้วตัวนี้
ติดติดติดสายเพชรอุดร
ผสมมา แล้วก็เขากำกวางแม่ทวด
แมนหาเขาจังซี่
ว่าเพชรอุดรผสมอุทัย
ชุดนี้เอามาสามตัวเขามาญาติเอาหมด
อืม
เจ้าของเนี่ยมาเสียงไว้ตัวนี้ ตัวเดียว อันชันก็ถือว่าเป็นแม่บอกได้
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
แถวรถยังแถวรถยังหนียัง
ยังช่วยนั่งหน่อยอยู่
ยี่สิบเดือนอ๋อ
ออกสนามพอดีละ
เพราะว่าควายหุ่นจังซี่มันต้องเรียกความสมบูรณ์พอสมควรเนาะ
อืม
ก่อนห้องเกี่ยวไปเดี๋ยวจีหมอเบียดมาสิแต่งเล็บอีกรอบนึงอยู่นี่ พอสีมาเห็นนี่มากแล้ว
อืม
โอ้กล้วยตัวนี้เป็นแต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่กล้วยตัวนี้ใหญ่ว่าซั่นเดี๋ยวว่าตัวนี้นี่ถ้าแม่นพี่น้องสนใจก็สิแบ่งปันให้อยู่แต่ว่าอยากให้แบ่งให้เครือข่ายหลายกว่า
อืมเปิดไม่ได้เหรอพี่
ตัวนี้เปิดเปิดหลังไหม ตัวนี้เปิดหลังไหม
เฮ้ยลูกคอกลูกพ่อตรงนี้ได้ลูกกล้วยลูกบัวดิ
ลูกพ่อลูกพ่อน้องเทพธิดา เนี่ยเนี่ยอย่าเข้าอย่าเข้า
เทพธิดานี่รุ่นเดียวกับอันนั้นบ่
ลมหนาว
ลมหนาวเขาบ่
ลมหนาวห่างกันหาห่างกันหามือ
เกิดพร้อมกัน อันนี้เกิดสิบแล้ว
แอนสีท่านว่าลมหนาวหาท่านว่า
หกเกิดห้า เจ้าลมหนาวมันเป็นสาววันนี้ลมหนาวเป็นเด็กค่อยหน่อยอยู่
ที่สี่เดือนเนาะกำลังมาเด้ลมหนาว
เริ่มละเริ่มหนาแล้วแต่ก่อนจ้อยตลอด
กำลังมาเด้ อันนี้คนไทยก็เป็นแต่เบิ้งเนี่ย
โอ้ผมยังว่าไทยอยู่คนคนเก่าอยู่
ยังยังเป็นสาวหน่อยอยู่
หน้าตามันก็ได้เป็นสาวไว้ยังสิลมหนาว
มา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 ลูกมา มามามา
โอ้